สวัสดีครับ มารีวิววิทยุ Figaro นะครับ ตัวนี้ไส้ในเป็นของ เจ วี ซี นะครับ พร้อมเปลี่ยนลำโพง สาม ทางนะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ ของ Boswick
ยอมเป็นวัวเป็นควายให้เธอใช้มาเท่าไร ยอมเป็นทาสรับใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉัน
เรื่องบางเรื่อง ทั้งที่รู้ว่าเจ็บ แต่ฉันก็ยังอยากรู้ ทั้งที่รู้ว่าผิด แต่ฉันก็ยังยอม
ช่องเสียบ ยู เอส บี กับช่องเสียบ aux นะครับ
เป็นตัวจริงอย่างเขานั้นหรือที่จะทำอะไรแล้วต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่เธอทำอะไรก็ได้ทำคนมาทีหลังไม่ต้องพูดอะไร
รุ่นนี้สามารถบอกวันได้นะครับ
เสียใจไปก็เท่านั้น
Saturday วันเสาร์นะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่
หากมีน้ำตาก็ให้หันหลังไปอย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ
นะครับ
ยอมเป็นวัวเป็นควา
รุ่นนี้ปรับได้หลายอย่างนะครับ
ย
ปรับ อีคิว Setting นะครับ
ให้เธอใช้มาเท่าไร
ปรับ Equalizer ปรับ Tuner
ยอมเป็นทาสรับ
ค่อนข้างครบเลยนะครับ เจ วีซี
ใช้
ตัวนี้
ให้เธอเป็นนายในใจฉันเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตา มันไหลลงมา
ของผมนี่ปุ่มของ Figaro นี่ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ
อาบท่วมหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร
เปิดไฟหน้าติด นะครับ ปิดไฟหน้าดับ
ทำไมต้องยอมให้เธอเมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจ
นะครับ ทำเดิมๆครับ
เหลือเพียงร่างกาย
ปลั๊กเสียบสายไฟก็ใช้ปลั๊กเดิมครับ
ที่ไร้วิญญาณต้องทนต้องทรมา
แปลงกันแบบเดิมๆเลยครับ
น ต้องคอยแอบเก็บอาการกินน้ำใต้ศอก
จะใช้รีโมทก็ได้
ยอมเป็นวัวเป็นควาย ให้เธอใช้มาเท่าไร
สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ
ยอมเป็นทา สรับ
งานอิเล็กทรอนิกส์งานดัดแปลงงานโปรเจกต์นะครับ
ใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉัน
จัดทำตามคำร้องขอได้หมดนะครับ
เมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตา
ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเก้า
มันไหลลงมา
ครับ
อาบท่วมหัวใจ
ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ไม่เคยจะยอมให้ใคร ทำไมต้องยอมให้เธอ เมื่อน้ำใต้ศอกมันไหลออกหมดใจ เหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณ ต้องทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการที่น้ำใต้ศอก
สุดท้ายแล้ว คงไม่มีใครยอมทนไปตลอดทั้งชีวิต เมื่อถึงเวลา เราคงต้องเลือกทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
ต้องทนต้องทรมาน
ขอบคุณเสียงเพลงเพราะๆนะครับ
ต้องคอยแอบเก็บอาการที่น้ำใต้ศอ
สวัสดีครับ
ก